ใช้นิ้วโป้งของเรายกมานะคะ ยืดเหยียดสุดแขนค่ะ มันคือท่าการมองบน คลิปนี้นะคะมี่จะมาแชร์วิธีการฝึกบริหารกล้ามเนื้อตาเบื้องต้นนะคะ ที่ทุกคนสามารถทำได้ค่ะ สวัสดีค่ะมิมี่นะคะจากร้านจีจีกาเซ่ค่ะ วันนี้นะคะมี่จะมาแชร์วิธีการฝึกบริหารดวงตาเบื้องต้นนะคะ ด้วยวิธีง่ายๆ ทุกคนสามารถทำได้ค่ะ การบริหารดวงตานี้นะคะ จะช่วยให้กล้ามเนื้อตาของทุกคนแข็งแรงขึ้นค่ะถ้ายังไงแล้วเรามาดูคลิปนี้กันได้นะคะ ค่ะท่าแรกนะคะเราก็ใช้นิ้วโป้งของเรายกมานะคะ ยืดเหยียดสุดแขนค่ะ แล้วก็ค่อยๆหมุนนิ้วโป้งเป็นวงกลมนะคะ ค่ะท่านี้นะคะเราจะฝึกการบริหารกล้ามเนื้อตาเป็นวงกลม เราจะได้การกรอกตาไปมานะคะ มันคือการฝึกการบริหารกล้ามเนื้อตา เป็นไงบ้างคะกับท่าแรก เดี๋ยวเราไปดูท่าต่อไปกันเลย ค่ะท่าที่สองนะคะ มันคือท่าการมองบน อันนี้แนะนำให้แบบว่าหามุมทำเป็นของตัวเองนะคะ เดี๋ยวเพื่อนงงว่าทำอะไร ค่ะก็มันคือการฝึกตาแบบมองข้างบนมองข้างล่างแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูท่าที่สามกันเลย ค่ะท่าที่สามนะคะ เราก็จะมองไปทางซ้ายแล้วก็ขวาสลับกันไปแบบนี้ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ค่ะท่าที่สี่นะคะเราจะสามารถใช้นิ้วก็ได้หรือใช้ปากกาก็ได้ค่ะ เดี๋ยวมี่ใช้นิ้วให้ดูดีกว่าทุกคนจะได้รู้สึกว่ามันทำตามได้ง่าย ๆนะคะ แล้วอันนี้ท่านี้เราจะฝึกการมองใกล้มองไกลนะคะ โดยการยื่นนิ้วออกไปให้สุดค่ะ
Okay.
ประมาณอยู่ในระดับสายตานะคะ แล้วเราก็ค่อยๆขยับเลื่อนมาใกล้เราเรื่อยๆค่ะ อันนี้อาจจะดูเหมือนแบบตะเลนิดนึงไม่ได้เล่นตลกนะคะ แล้วเราก็ค่อยๆขยับออก ประมาณนี้ค่ะ ค่ะท่าสุดท้ายนะคะ ถ้าเกิดว่าใครใช้ iPad ใช้มือถือหรือว่าพิมพ์คอมพิวเตอร์เป็นเวลานานๆนะคะ แนะนำว่าทุกหนึ่งชั่วโมงค่ะ พักตาประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ มันจะช่วยลดอาการตาแห้งตาล้าได้หรือว่าพยายามกระพริบตาบ่อยๆนะคะพอทุกครั้งที่เราจดจ่ออยู่กับการทำคอมพิวเตอร์นะคะ อัตราการกระพริบตาของเรามันจะลดน้อยลง ก็พยายามกระพริบตาแล้วก็พักสายตาบ่อยๆค่ะ จะทำให้ช่วยเรื่องของอาการตาล้าได้นะคะ ค่ะคลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปเกี่ยวกับการบริหารดวงตาเบื้องต้นนะคะ เพื่อช่วยการทำงานของกล้ามเนื้อตาของเราค่ะ ถ้าเกิดว่าชอบยังไงก็เหมือนเดิมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะเนี่ยจะตาเล็กนิดนึง <laughs> พยายามแบบว่า พยายามมึงตาให้สุดแล้ว ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ